ปั๊มจุดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะ นี่ การันตีจากศูนย์โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะฮะก่อนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 18,575 กิโล นะไมล์แท้นะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับเจมส์จัดให้นะครับช่วงขายทั่วไทยสวัสดีแฟนๆรถยนต์มือ2นะครับโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้จะพาไปชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับต้องบอกว่า รุ่นขายดีมากๆนะครับเป็นรถกระบะ นะครับยกสูงหน้ารอนะครับ ต้องบอกว่าป้ายแดงไม่มีขายไปพบกันเลยครับ และนี่ก็คือกระบะหน้ารอนะครับและรุ่นขายดีที่สุดนะครับนี่ก็คือ Toyota REVO Smart Cab 2.4 E Part Prerunner นะหรือว่าตัวยกสูงเกียร์ธรรมดาปี 2019 นะครับต้องว่าข้อดีของเขาครับแน่นอนละครับในรุ่นนี้นะครับใครๆก็บอกว่าหล่อนะครับจะแต่ง on road หรือ off road อะไรก็แล้วแต่ดูดีที่สุดนะครับรุ่นขายดีที่สุดและเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ให้ความประหยัดน้ำมันนะครับและทุกคนก็ให้ความตอบรับและนิยมในรุ่นนี้มากๆนะครับ แน่นอนครับรถปี 2019 ไมล์น้อยเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงไมล์น้อยแน่นอนนะครับไมล์แค่หลักหมื่นเกี่ยวกับกี่กว่ากิโลนะฮะ ด้านหน้านะฮะหล่อเหลาเอาการนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime running light นะครับมีไฟตัดหมอกครอบด้วยโครเมียมสีดำนะครับกระจังหน้าแน่นอนครับนี่แหละตัวที่เขาบอกว่าหน้าหล่อนะครับที่บอกที่ในป้ายแดงตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับถ้าลูกค้าสนใจในโฉมนี้ Minor Change ตัวนี้นะครับติดต่อหาเราได้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับไม่มีขายในป้ายแดงแล้วโฉมนี้นะครับมาดูรอบคันกัน แน่นอนครับยางนะฮะที่เขาให้มานะครับเป็นโยโกฮาม่าต้องบอกว่ายางเนี่ยยังใหม่นะครับดอกยางเต็มเปี้ยเปี้ยเลยนะครับนี่ซีรีส์ของยางที่เขาให้มา 265/65 ขอบ 17 นะครับ นี่โยโกฮาม่าขึ้นชื่อว่าความนิ่มนวลนะฮะตัวนี้ยางยังใหม่กระจกมองข้างนะครับเล่นรูปลายด้วยโครเมียมมีไฟเลี้ยวแบบ LED ตรงกระจกมองข้าง มีบันไดข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ มือเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับหลายๆคนก็จะคุ้นเคย รูปลักษณ์สวดทรงนะครับตัวถังอย่างดีเลยแหละนะฮะแต่ความเดิมของเขานะครับในเรื่องของคัสซีนะฮะตัวนี้ยังใหม่ยังสดนะครับไม่ผ่านการลุยน้ำลุยโคลนนะครับอย่างที่ผมบอกไปใหม่มากๆนะครับป้ายแดงไม่มีขายแล้วไม่หลักหมื่นโลตัวนี้นะครับ ออกศูนย์นะครับดีลักโตโยต้าดีลักอุบลของเรานะครับออกศูนย์เนี่ยออกศูนย์โตโยต้าดีลักที่วารินนะครับจังหวัดอุบลนะครับ ตัว e-part นะครับให้กล้องหลังมาด้วยนะฮะตรงนี้ built-in แบบ ที่เปิดนะฝาหลังนะครับ กันชนหลังมาให้มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ พูดถึงความเดิมนะครับก็ต้องมาดูนะฮะ ไม่มีการขันของรอยประแจ จุด mark จุด arc ต่างๆยังเดิมนะฮะ นี่สดใหม่จริงๆมาดูช่วงล่าง นี่แหละฮะ ช่วงล่างยางอะไหล่ไม่เคยถูกแกะไม่เคยใช้งาน ดอกยางยังเต็มนะครับซีรีส์บาร์โค้ดตรงเพลานะฮะอันนี้ให้เห็นเลย ใหม่ๆจริงๆมีจุด mark นะฮะจุดสีเขียวสีเหลืองเนี่ยที่แต้มไว้อยู่นะฮะจุด mark ผ่านการ QC นะฮะจากโรงงาน นะ มาดูภายในกันนะครับ แน่นอนนะครับกระบะแคปยกสูงนะครับเปิดได้ความเดิมของเขา สีเนี่ยไม่เคยทำไม่เคยเคลมสีหัวน็อต ยังไม่มีรอยประแจขัน ยังสดยังใหม่ นะ ไม่ใช่รถน้ำคว่ำไม่ใช่รถพลิกคว่ำนะครับไม่ใช่รถน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมครับ จุดปั๊มจุดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะ นี่ การันตีจากศูนย์โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับปรับเสียงลดเสียงได้กดรับสายโทรศัพท์ได้นะครับมาดูไมค์ครับทุกผู้ชมครับต้องบอกว่าไมค์น้อยจริงนะฮะอันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 18,575 กิโล นะไมล์แท้นะครับสามารถเช็คตรวจสอบที่ศูนย์ได้นะครับ ออปชั่นนะครับมีเครื่องเล่นเสียง DVD มีกล้องถอยหลังหน้าจอทัชสกรีนแบบ 7 นิ้วนะครับ
ชาวดีไลท์
นะแล้วก็รองรับบลูทูธนะครับ
เปิดให้ชมก่อนใคร
AUX แล้วก็ USB มีช่องเสียบ power outlet มาให้มีปุ่ม power mode eco mode มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด
เปิดให้จอง
แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า
ซีรีส์ใหม่สไตล์โมเดิร์น
นะครับตัวนี้ นี่แหละเขาบอกว่า 2.4 150 แรงม้าก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับ
ทันสมัย 1.19 ล้านบาท
นะ
ร่วมชมบ้าน
ภาพรวมนะครับภายใน เหมือนเพิ่งออกมาจากห้างนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ใครที่สนใจรถกระบะ คันนี้อยู่นะครับดูให้จบนะครับไปดูห้องเครื่องกันจะสวยแค่ไหนนะครับ ห้องเครื่องเปิดขึ้นมา สดใหม่จริงๆท่านผู้ชมครับจุด mark จุด arc ต่างๆนะครับรวมไปถึงหัวตะเข็บหัวน็อตต่างๆคานหน้าเดิมเนี่ยฮะไม่มีประแจขันไม่เคยถอดทำสีไม่เคยเคลมสีเลย นะครับเพจนะฮะไม่มีการแกะนะครับรถปี 2019 นะครับนี่ยังใหม่จริงๆฝากระโปรงเดิม นะฮะฝากระโปรงเดิมตะเข็บสีนะครับนี่ ยังอยู่ครบ นะ โอเคครับใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับราคานะครับที่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีนะครับเราขายในราคา 579,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินรับรถนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 18,000 นะครับเครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษให้อีกด้วยการรับประกันของเรานะครับตัวนี้ปี 2019 ยังรับประกันศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศไทยนะครับ1ปีแสนโลยังเหลือใช้ยาวๆนะท่านผู้ชมครับเหลือใช้ยาวๆยังรับประกันศูนย์ยังเหลือนะครับส่วนของเรานะครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้1ปี 50,000 กิโลแน่นอนนะครับแถมช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้ด้วยอีก1ปีนะครับแล้วก็ แถมขัดเคลือบแก้วนะครับมันในวันรับรถให้อีกมูลค่า 15,000 บาทนะครับแถมค่าจัดค่าโอนภาษีพรบค่าตรวจสอบแถมทุกอย่างนะครับเครดิตดีไม่ต้องใช้เงิน ดาวหรือว่ารับรถสักบาทเดียวนะครับ พูดถึงนะครับต้องย้ำก่อนเลยว่าไม่มีขายในป้ายแดงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับในโฉมนี้นะครับใครที่สนใจทักไลน์มาเลยนะครับหรือว่าโทรเบอร์โทรที่ด้านล่างนะครับ โทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมให้คำแนะนำและปรึกษาในเรื่องข้อมูลหรือเอกสารต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเจมส์จัดให้มีรถกระบะสวยๆไมล์น้อยๆนะครับหล่อเหลาเอาการนะครับคันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับท่านจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ